วิธีปฏิบัติบูชาในช่วงเทศกาลคเนศจตุรถี
ด้วยชุดบูชาองค์พระพิฆเนศในช่วงเทศกาลคเนศจตุรถีจากร้านเทวาลาดูค่ะ
มีวิธีการอย่างไรครับไปชมกันครับ
सुंदर शेंदुराची कंठी झलके माल मुक्ता फळांची जय देव जय देव।
สวัสดีครับผม Master Best อาจารย์เมธินกรเจรจาปรีดีครับ
สวัสดีค่ะหนูนาธัญนันท์หิรันวรศิริค่ะ
วันนี้นะครับเราสองคนจะมาแนะนำวิธีการปฏิบัติบูชานะครับด้วยชุดถวายจากร้านเทวาลาดูนะครับในช่วงเทศกาลคเนศจตุรถี
ซึ่งร้านเทวาลาดูของเรานะคะจัดชุดบูชาองค์พระพิฆเนศในช่วงเทศกาลคเนศจตุรถีทั้งหมดสองชุดด้วยกันซึ่ง Set A นะคะประกอบไปด้วยของไหว้ของบูชาทั้งหมดสามสิบห้ารายการและ Set B อีกยี่สิบหกรายการค่ะ
มีขั้นตอนอย่างไรกันบ้างนะครับซึ่ง Set A นะครับผมเนี่ยจะเป็นคนนำนะครับทำบูชาให้กับทุกท่านได้ทำตามแบบ step by step นะครับมีขั้นตอนอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันครับและสำหรับ Set A นะครับก็สามารถที่จะทำบูชาในช่วงคเนศจตุรถีได้ตามผมแบบนี้เลยนะครับกับห้าบวกหนึ่งขั้นตอนนะครับอธิบายเสริมนิดนึงครับก่อนที่จะเริ่มทำบูชาในช่วงคเนศจตุรถีเราจะต้องทำการจัดเตรียมนะครับคราวนี้เนี่ยบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเราสามารถใช้หิ้งบูชาเดิมได้ไหมหรือว่าจะจำเป็นจะต้องแยกหิ้งนะครับอันนี้พูดตามวัฒนธรรมก่อนถ้าถ้าตอนนี้ผมนั่งอยู่ที่อินเดียนะอินเดียจะเป็นวัฒนธรรมคือจะนำองค์ตัวแทนนะครับเราต้องมีการนำองค์ตัวแทนเนี่ยแยกออกมาแล้วก็ทำหิ้งใหม่ทำหิ้งใหม่ในที่นี้คือจัดเป็นซุ้มให้สวยงามตกแต่งประดับประดาตามดีไซน์จะ decoration แบบไหนแล้วแต่สไตล์ของเรานะครับเพื่อพระองค์อย่างยิ่งใหญ่ แต่ด้วยวัฒนธรรมของไทยอาจจะไม่คุ้นนะครับอาจจะจัดแต่งที่หิ้งเดิมก็ได้นะครับเพราะว่าเราอยู่ประเทศไทยเนาะเพราะฉะนั้นสมมติยกตัวอย่างเช่นอันนี้คือหิ้งใหญ่เป็นหิ้งบูชาของพระพิฆเนศของเราอยู่แล้วแต่เราไม่สามารถแยกหิ้งออกมาได้นะครับก็จัดแต่งไป ทำได้เท่าที่เราสะดวกนะครับแต่ในที่นี้ผมจำลองออกมาเป็นองค์ตัวแทนองค์นี้ที่จะทำพิธีบูชาคเนศจตุรถีตลอดทั้งสิบวันผมก็จะแยกตัวนี้เป็นหิ้งพิเศษแล้วก็จัดตกแต่งประดับประดาให้พระองค์นั่นเองครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็คือการจัดเตรียมนะครับอย่างที่อธิบายไปเรื่องของหิ้งคราวนี้ ในที่นี้ผมจัดเตรียมเป็นพานโตกในการวางพระองค์นะครับอย่างที่สองคือองค์ตัวแทนผมก็จะเลือกองค์ที่ผมต้องการที่จะทำการบูชานะครับนั่นคือองค์นี้เพิ่มเติมนิดนึงคือสำหรับใครที่อยากจะสรงน้ำปัญจอมฤตนะครับก็ต้องเลือกองค์ที่สามารถโดนน้ำได้นะครับแต่ถ้าใครที่มีองค์ที่ไม่สามารถโดนน้ำได้เราไม่จำเป็นต้องสรงสนานก็ได้เราก็ถวายน้ำปัญจอมฤตไปเลยนะครับเป็นการวางไว้แล้วก็ทำการเตรียมเครื่องบูชาเตรียมเครื่องสังเวยนะครับขั้นตอนที่สองคือเราจะทำการสรงสนานนะครับชำระล้างพระองค์นั่นเองนะครับด้วยน้ำปัญจอมฤตนะครับขั้นตอนแรกก็คือจัดเตรียมอุปกรณ์เพิ่มเติมก่อนนะครับนี่ก็คือพานรองที่เราจะทำการสรงสนานองค์พระพิฆเนศนะครับสองที่ต้องเพิ่มเติมคือน้ำเปล่าเพิ่มเติมในการล้างองค์คราวนี้อุปกรณ์ในเซตนะครับก็จะมีผงศักดิ์สิทธิ์นะครับสามสีนะครับ อย่าลืม เตรียมเผื่อเอาไว้ในการทำติลักษ์ด้วยนะครับเป็นสีแดงนะครับบทสวดนะครับก็จะมีลิงก์อยู่ในแคปชั่นเป็นบทคณปติอัทรวศิรสะในการที่จะทำการเปิดหรือสวดไปพร้อมกันในการทำการส่งสนามองค์พระพิฆเนศนั่นเองครับซึ่งใน Set A ที่มีให้อยู่แล้วนะครับก็จะมีผงศักดิ์สิทธิ์สามสีเดี๋ยวเราจะทำการถวายผงให้ท่านด้วยคราวนี้น้ำปัญจอมฤตนะครับก็จะมีนมโยเกิร์ตนะครับซึ่งโยเกิร์ตที่อยู่ในเซตนะครับจะเป็นแบบผงให้ผสมน้ำอุ่นลงไปอันนี้คือผสมแล้วนะครับมีน้ำผึ้งเนยกีและน้ำเปล่านั่นเองนะครับมามาทำการส่งสนานกันก่อนที่เราจะส่งสนานนะครับเราก็จะทำการตระเตรียมนะครับให้พร้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผงแล้วก็ทางน้ำมันจากอมฤตนะครับในขณะที่เราทำการส่งสนานองค์พระพิฆเนศนะครับเราก็ให้เปิดบทกนปติอัทรวศิรสะนะครับหรือว่าถ้าใครสวดได้ก็สวดไปด้วยนะครับถวายมนตราให้พระองค์แล้วก็ทำการส่งสนานไปด้วยเริ่มแรกนะครับเราก็จะส่งด้วยนมนะครับ ตั้งแต่เสียนนะครับ จนหมดกล่องไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเราจะล้างด้วยน้ำเปล่านิดนึงก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าใครที่ไม่อยากเปิดบทยากๆนะครับหรือว่าเราจะสวดไปด้วยก็ใช้โอมกังกนะปะเยนะมะหาก็ได้ เมื่อนมเสร็จแล้วนะครับสองก็จะเป็นการถวายโยเกิร์ตนะครับ น้ำเปล่า น้ำปัญจอมฤตที่สามคือน้ำผึ้งนะครับ สุดท้ายจะเป็นเนยกี อันนี้เป็นเนยกีนะครับถวายองค์พระพิฆเนศนะครับ อย่างที่บอกว่าถ้าใครมีองค์ที่ไม่สามารถส่งสนานได้หรือไม่สะดวกที่จะทำการส่งสนานเราก็นำน้ำปัญจอมฤตทั้งหมดเนี่ยวางถวายในหิ้งบูชาได้เลยนะครับ น้ำเปล่าสุดท้ายนะครับน้ำเปล่านี่ถือเป็นน้ำบริสุทธิ์ที่สุดแล้วนะครับ เรียบร้อยต่อไปก็จะเป็นน้ำที่เราเผื่อมาเพื่อทำการชะล้างให้สะอาดนะครับ นิดนึงก่อน ถวายปัญจอมฤตเสร็จแล้วเราก็ทำการถวายผงนะครับ ผงกุมสีส้มนะครับโรยไปให้ที่หัวอย่าลืมเก็บผงไว้ทำติลักษ์ด้วยนะครับเราถวายให้เยอะเลยนะครับให้สวยเลยให้พระองค์สวยงามมากๆเลยนะครับ บางคนจะแบบว่านี่เลยก็ได้นี่ ถวายพระองค์นะครับ เราจะเก็บไว้ใช้ก็ได้นะครับว่าเราให้ไปเยอะมากนะครับปริมาณของผงเนี่ยเก็บไว้ใช้ทำพิธีอย่างอื่นก็ได้นะครับแต่นี้ผมทำให้เห็นว่าของ Set A มันคุ้มจริงอ่ะดูเยอะมาก นะผงกลมๆสีแดงเนี่ยอย่าลืม เก็บไว้ด้วยไว้ทำติลักษ์ในแต่ละวันนะครับแยกไว้ในกระป๋องอีกอันนึงก็ได้นะครับผมจะแยกไว้อย่างนี้เลยไว้ทำติลักษ์นะครับเดี๋ยวไปผสมเนยน้ำเอา มาถวาย อ้าว ล่วงไปแล้ว นะเสร็จแล้วเราก็ทำการล้างซึ่งขั้นตอนนี้จะ ค่อนข้างเลอะเทอะนิดนึง เมื่อเสร็จแล้วเราก็หยิบขึ้นมาทำความสะอาดนั่นเองครับเอาผ้าสะอาดเช็ดท่านนะครับ ขั้นตอนที่สามนะครับถวายเครื่องบูชาและเครื่องสังเวยนะครับซึ่ง Set A เนี่ยพูดง่ายๆว่าครบหมดแล้วแต่ว่าจะมีเพิ่มเติมอย่างเช่นอดอกไม้สดนะครับเราก็เตรียมไม่ว่าจะเป็นดอกดาวเรืองดอกชบาสดจริงนะครับหรือว่าจะเป็นหญ้าแพรกก็ได้นะครับที่เราหาได้นะครับเพิ่มเติมนะครับจากชุดอ่าอีกหนึ่งอย่างคืออาหารนั่นก็คือผลไม้นั่นเองซึ่งเราจะถวายเพิ่มเติมในแต่ละวันก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาจัดพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นพื้นที่ในการทำบูชาองค์ตัวแทนที่เราจะทำในช่วงเทศกาลคเนศจตุรถีกันครับ
सुख करता दुःख हरता वार्ता विघ्नाची नुरवी पूर्वी प्रेम।
เราเมื่อเราทำการจัดเตรียมเครื่องบูชาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับถวายของเพิ่มเติมในชุดไปไม่ว่าจะเป็นดอกไม้แบบนี้นะครับ ไฮไลท์ของ Set A เนี่ยที่ปีนี้ผมหนูนาแล้วก็ทีมงานได้ทำการคิดนะครับแล้วก็วางแผนไว้เพื่อให้ทุกๆท่านนะครับได้ถวายบูชาองค์พระพิฆเนศในช่วงมหาเทศกาลคเนศจตุรถีได้อย่างฟินสุดๆคือถวายได้ตลอดทั้งสิบวันนะครับโดยขนมเนี่ยมีทั้งหมดสิบสูตรสิบสีจะสามารถถวายได้ในทุกๆวันและเวลาทางทีมงานแพ็คไปเนี่ยก็จะแพ็คเป็นแบบนี้เราก็แกะออกมาถวายในแต่ละวันได้แบบนี้นะครับซึ่งสามารถถวายได้ตามสีสีประจำวันอีกต่างหากอ่าอย่างเงี้ยหนึ่งวัน เราก็ถวายแบบนี้ก็ได้นะครับหนึ่งวันถวายเสร็จลาอีกวันหนึ่งก็เอาอีกสูตรหนึ่งมาจะถวายตามสีประจำวันจะถวายตามสิ่งที่เราแบบวันนี้อยากถวายสีนี้สูตรนี้ก็ทำได้เช่นกันอันนี้คือแบบแรกแบบที่สองคือจัดเต็มไปเลยเวลามีไม่เยอะบางทีอาจจะมีเวลาบูชาพระองค์แค่วันเดียวแล้วก็จัดเตรียมนะครับเต็มเต็มถวายทุกสูตรทุกสีภายในวันเดียวได้เลยเช่นกันนะครับขั้นตอนที่สี่ครับคือทำการบูชาองค์พระพิฆเนศที่เราได้ทำการจัดหิ้งเรียบร้อยแล้วอย่างที่บอกไปว่าตีลักษณ์นี่ให้เก็บไว้นะฮะผงกุมๆสีแดงลืมบอกไปว่าอย่าลืมเก็บน้ำประจามฤตไว้สักนิดนึงก็คือเนยกีไว้ผสมนะครับอ่ะเพื่อทำตีลักษณ์ทุกวันในการทำบูชานะครับสิ่งที่ต้องมีอยู่ในชุดอยู่แล้วนะครับก็คือนี่กำยานนะครับยี่ห้อดาราชันซึ่งจะมีอยู่สิบโคนนะครับเป็นธูปโคนก็สามารถทำการบูชาได้ตลอดทั้งสิบวันครับแล้วก็เทียน ที่มีครบสีสันสวยงามแบบนี้นะครับก็ไหว้ตามวันได้ด้วยนะครับปีนี้เรียกว่าสีสันสวยงามมากแล้วก็ไหว้อย่างมีความสุขมีความสุขตั้งแต่เริ่มเตรียมแล้วอะเตรียมขนมนู่นนี่เตรียมเทียนเตรียมอะไรมันก็ happy ดีนะครับแล้วก็คราวนี้มีการบูนในการทำอารตีนะครับถ้าใครที่ทำอารตีเป็นก็สามารถที่จะทำอารตีได้นะครับก็จะมีปริมาณค่อนข้างเยอะใช้ครั้งละก้อนก็พอนะครับหรือว่าก้อนสองก้อนได้แล้วแต่เรา ถนัดเดี๋ยวเรามาทำพิธีบูชากัน เริ่มด้วยการติดลักนะครับเราใช้ผงกุมๆสีแดงที่ผสมไว้อะใช้นิ้วนางด้านขวานะครับแตะไปที่องค์พระพิฆเนศนะครับเราก็สวดโอมงังกันนปเตยนมหานะครับเสร็จปุ๊บเราก็มาแตะที่หน้าผากตัวเอง
अंत महिमा तेरी हम पर बरसाए रखना मेरी बिगड़ी।
หลังจากนั้นจุดกำยานถวายควันหอมให้กับพระองค์นะครับโอมกังกนปตเยนะมะหะ แล้วก็วางไว้นะครับ แล้วก็จุดเทียนนะครับถวายพระองค์ไว้นะครับ นี่อย่างวันนี้สมมุติว่าเป็นวันจันทร์ใช้เทียนสีเหลือง ขนมสีเหลืองนี่ สวยงามเมื่อทำการจุดถวายควันถวายไฟเราทำการสวดบูชานะครับซึ่งผมจะมีบทสวดบูชาอยู่ในลิงก์ด้านล่างนะครับอยู่ในแคปชั่นนั่นเองนะครับเราจะสวดบทที่เราถนัดอยู่แล้วก็ได้นะครับโอมกังกนปตเยนะมะหะหรือว่าโอมสิกเนสยานะมะหะซึ่งบทนี้คนไทยจะรู้จักและก็นิยมนั่นเองนะครับจำนวนในการสวดนั้นแล้วแต่เราสะดวกนะครับเราจะสวดสามจบห้าจบเก้าจบก็แล้วแต่นะครับหลังจากนั้นให้ทำการขอพรบอกชื่อนามสกุลนะครับและสิ่งที่เราต้องการในทุกๆวันเรื่องเดียวกันนะครับตลอดทั้งเทศกาลคเนศจตุรถีครับอ่าคราวนี้ขั้นตอนนี้มี น้ำหอมนะครับกลิ่นกำยานแล้วถวายความหอมให้กับพระองค์ด้วยก็ฉีดพ่นไปที่พระองค์นะครับ โอ้โหจะหอมมากนะครับ อ่า เสร็จ ต่อไปเราทำการอารตีถวายพระองค์นะครับเรามีอุปกรณ์เราก็ใช้อุปกรณ์ที่เรามีอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าไม่มีเลยปีนี้เพิ่งจะมามูครั้งแรกแบบนี้ซึ่ง Set A เนี่ยเขามีให้พร้อมนะครับก็จะเป็นพานพลาสติกในการถวายใส่ขนมถวายก็ได้ใส่ผลไม้นะครับใส่ดอกไม้ก็ได้ในที่นี้ก็จะมาทำอารตีแต่ว่าไม่สามารถเอาการบูนเจาะตรงได้นะครับอันนี้ไม่นะครับก็เอาเป็นเซรามิกหนึ่ง สองตัดดอกไม้โรยนะแล้วก็วางถ้วยที่เป็นทองเหลืองอะไรไว้สักเล็กน้อยนะครับไปเอฟในร้านเทวาลาดูถ้วยทองเหลืองเนี่ยโอ้โหถูกมากคุ้มมากนะครับคราวนี้การบูนที่ให้ไปเนี่ยมีสิบก้อนใส่ทำบูชาได้ตลอดสิบวันนะครับเราก็ใช้หนึ่งก้อนเท่านั้นเอง นี่ อุปกรณ์ที่เพิ่มเติมมาในช่วงอารตีก็คือจะมีกันต้าหรือระฆัง ไม่มี ข้ามไป ง่ายๆบทสวดอยู่ในแคปชั่นนะครับก็สามารถที่จะเปิดได้เป็นตุกกรตาดุกหรตาก็ได้นะครับเป็นภาษามาราธีหรือว่าจะใช้บทเจกเดวเจกเนวเจกเนชเดวะอันนั้นก็ได้หรือเราอยากจะสวดเองก็ได้จุดแล้ว วิธีการอารตีทำยังไงครับมีสมาธินิ่งๆนะครับและอารตีหมุนตามเข็มนาฬิกาเบื้องหน้านะครับการอารตีเนี่ยมีความหมายที่ดีมากๆนะครับผมมีพูดไว้เรื่องของการอารตีนะครับพูดถึงความหมายและความสำคัญว่าเราทำไปเพื่ออะไรนะครับเมื่อจุดไฟที่เป็นเปลวเสร็จแล้วก็ทำการเหวี่ยงประทีปหมุนไปที่พระองค์นะครับวิธีการคือช้าที่สุดเท่าที่จะช้าได้มีสมาธิที่สุดและที่สำคัญคือเราต้องดารชันคือสบตาองค์พระพิฆเนศนะครับในกรณีที่ไม่มีแล้วก็สองมือช้าๆอย่างมีความสุขกี่รอบก็แล้วแต่หรือว่าจะจนเพลงจบหรือว่าบทสวดจบนั่นเองนะครับอันนี้ผมจะสวดสั้นๆนะครับ สุกรตาสุหนตาวตาวิกนาจีดุรวีกุรวีเปรมกุปาตายาจีสรวังอินสุนดาวิชินดุดาจีตันติจเกมามุตาพาลันจีเจเดวเจเดวเจมังกรมูรติโหติมังกรมูรติดาชนะมาเตมานา กามานาปุติเจเอวเจเด เมื่อเราทำการเหวี่ยงประทีปเสร็จแล้วเนี่ยขั้นตอนสุดท้ายนะครับให้เราถวายมันตรานะครับจะเป็นกเนศกายตรีก็ได้นะครับหรือว่าที่ทางวัดศรีมันดาดูเศษใช้เนี่ยใช้บทปุสปาจารีมันตรานั่นเองนะครับถ้าบทสั้นๆก็จะเป็นกเนศกายตรีนะครับก็โอมกังกนปตเยนะมะหะเอกทันตายวิลมะเหวักรตุนดายนีนะมะเหตันนุตันเดประโจตรยาติ บังกรมูรติโมริยากัมปติปปะโมริยานะครับกวักไฟให้พระองค์นะครับ แล้วเราก็กวักไฟเข้าหาตัวเองนะครับ เป็นการรับไฟเทวะนะครับที่ให้เรานั้นได้รู้สึกตัวนะครับให้เราได้ชำระความรู้สึกไม่ดีนะครับหรือว่าอัตตาของตัวเราเองนั่นเองนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับคือการขอพรนะครับเมื่อเราทำการบูชาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรต่อพระองค์นะครับบอกชื่อนามสกุลนะครับแล้วก็ขอพรเมื่อขอพรเสร็จทุกอย่างแล้วนะครับเราสามารถที่จะทำการลาเครื่องบูชาและเครื่องสังเวยได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องรอให้เทียนดับหรือว่ากำยานดับนะครับแล้วก็ลาเราใช้ภาษาไทยของเรานี่แหละนะครับก็ขอลาขนมลาดูและโมทกานี้นะครับที่ข้าพเจ้าได้ทำการถวายแด่พระองค์ในช่วงเทศกาลคเนศจตุรถีขอให้พระองค์ได้เทวประสาทกลับมาให้ข้าพเจ้าได้บริโภคเพื่อความเป็นมงคลและความสำเร็จทุกประการด้วยเถิดนะครับมังคามุรติโมริยากัมบริบัปปะโมริยาเสร็จแล้วเราก็นำไปบริโภคนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับหลังจากที่เราได้ทำพิธีนั่นเองครับอันนี้ก็คือลาทุกอย่างที่เราได้ทำการถวายในแต่ละวันนะที่ของมันจะเสียไม่ว่าจะเป็นน้ำนมนะครับผลไม้ ต่างๆที่เราลามาทานเพื่อเป็นประโยชน์สามารถลาเป็นประสาทได้เลยนะครับ และนี่คือวิธีการบูชาองค์พระพิฆเนศในช่วงเทศกาลคเนศจตุรถีนะครับด้วย Set A ของร้านเทวาลาดูนะครับสำหรับวันอื่นๆอันนี้คือวันแรกนะครับวันอื่นๆคือวันที่สองนะครับจนไปถึงวันสุดท้ายก็ให้ปฏิบัติตามข้อที่สามถึงข้อที่ห้าเท่านั้นเองนะครับส่วนที่บอกว่าห้าบวกหนึ่งอ่าหนึ่งก็คือวันสุดท้ายนั่นก็คือวันอนันตจตุรดาสีนะครับซึ่งเป็นวันส่งเสด็จองค์พระพิฆเนศกลับสู่ยังเทวโลกเนี่ยตามความเชื่อของชาวฮินดูเนี่ยก็คือจะนำองค์พระพิฆเนศที่เราได้ทำเป็นองค์ตัวแทนนะครับ ลอยลงน้ำนะครับแล้วก็ส่งเสด็จองค์พระพิฆเนศและเชื่อว่าที่เราได้ปฏิบัติบูชามาขอพรมาตลอดทั้งสิบวันเนี่ยเมื่อพระองค์ได้ถูกส่งเสด็จแล้วจะมีความพึงพอใจแล้วก็ทำการประทานพรอันประเสริฐให้กับผู้ศรัทธาอย่างเรานั่นเองนะครับอันนี้เล่าก่อนว่าวัฒนธรรมเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะครับคืออินเดียเนี่ยเขาจะมีการทำองค์ที่เป็น eco friendly นะ eco friendly ก็คือเป็นใช้กาบมะพร้าวแล้วก็มาเชื่อมกับตัวปูนปลาสเตอร์นะครับอันนี้คือเขาจัดทำขึ้นทุกปีแล้วก็ทำการไปลอยและทำการทิ้งไปเลยนะครับแล้วก็ทำการ Big Cleaning กันอย่างยิ่งใหญ่อะลอยจริงๆไปเลยนะครับแต่ของเราเนี่ยมันไม่มีส่วนมากก็จะเป็นวัสดุ เป็นพลาสติกเป็นเรซินต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นไม่แนะนำที่จะเอาองค์ที่เป็นพลาสติกมาทำบูชาเสร็จแล้วก็ไปทิ้งน้ำจริงๆนะครับหนึ่งคือไปเพิ่มภาระให้กับคนที่ทำความสะอาดสองเรากำลังทำลายโลกโดยที่เราไม่รู้ตัวอยู่หรือว่ารู้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าถ้าคนอินเดียถ้าเป็นองค์อย่างเงี้ยเขาจะไม่ทำวิสราชันก็คือบูชาแล้วก็เสร็จปุ๊บจบพิธีก็เอาองค์ไปตั้งเก็บไว้ที่หิ้งนะครับแต่สำหรับคนไทยที่อยากจะลองอ่ะอยากจะทำให้มันครบอ่ะผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่นำองค์ไปทำวิสราชันที่หาดเจ้าปตีประเทศอินเดียแต่ผมเอากลับต่อให้เป็นยังไงผมก็จะเอากลับเพราะว่ามันความรู้สึกเหมือนเวลาเราไปขึ้นดอยภูกระดึงอ่ะเอาขยะขึ้นไปแล้วก็เอากลับผมก็เลยเอากลับทุกครั้งแล้วผมก็เลยว่าถ้าใครที่อยากจะทำวิสราชันเนี่ย เอามาส่งเสด็จลงน้ำแล้วก็เอามาตั้งบูชาผมก็สำหรับสำหรับผมนะผมทำได้แล้วก็ไม่ไม่ได้มีสิ่งที่ไม่ดีมีแต่ชีวิตผมนี่ดีขึ้นทุกๆปีนะครับเพราะว่าเรามีความสุขที่เราได้ทำนะครับวิธีการในการทำวิสราชันในวันสุดท้ายก็คือทำบูชาตั้งแต่ข้อที่สาม สี่ ห้าจนอารตีเสร็จปุ๊บถวายมันตราเสร็จทุกอย่างเสร็จปุ๊บคราวนี้เราอยากจะสงสนานนะครับแล้วก็หยิบของออกนะครับอ่า เราจะทำการส่งสนานองค์พระพิฆเนศแล้วก็เอา สิ่งที่เราได้ถวายพระองค์นั้นนะออกก่อนนะครับเราก็สามารถจำลองขึ้นมานะครับซึ่งในปูเน่เนี่ยเขาจะจำลองเป็นบ่อน้ำขึ้นมาเพื่อทำความสะอาดง่ายนะครับ ก็ขออัญเชิญพระองค์นะครับที่เสด็จกลับสู่ยังเทวโลกนะครับก็ทำสบายๆครับมีความสุขของเราเองนะครับ แบบนี้ อธิษฐานขอพรเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ อืม คาบริบัปปะโมเรียมังกามูรติโมเรียแล้วก็ปล่อยพระองค์ลงจมลงไป จนจุดแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอันเสร็จพิธีวิสราชันนั่นเองนะครับหรือว่าถ้าใครมีบ่อน้ำที่อยู่ด้านหน้าหรือว่าบ่อน้ำสะอาดเลยนะเหมือนที่หน้าเทวาลัยเราก็สามารถที่จะนำองค์ไปตรงเสด็จแบบนั้นก็ได้นะครับแต่ในช่วงเทศกาลคเนศจตุรถีที่ผ่านมาที่ผมไม่ได้ไปอินเดียในช่วงโควิดผมก็จะมีการปั้นองค์ดินดินนี่คือธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ลอยไปเลยอันเนี้ย ลอยไปเลยนะครับเป็นดินเป็นกลับคืนสู่ธรรมชาตินั่นเองนะครับเพราะว่าการบูชาหลักของฮินดูจริงๆก็ก็คือให้รู้ถึงวัฏจักรของธรรมชาตินั่นเองนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขในการบูชาองค์พระพิฆเนศในช่วงเทศกาลคเนศจตุรถีและทำให้ทุกท่านนั้นสมหวังนะครับแล้วก็สำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจด้วยนะครับผมมาสเตอร์เบสอาจารย์เบสธินกรเจรจาปีดีสวัสดีครับ สวัสดีป้าป้าโมเรีย
चाहूं मैं तू आदि अंत महिमा तेरी हम पर बरसाए रखना मेरी बिगड़ी बनाना। जय देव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  जय मंगल मूर्ति, दर्शन मात्रे मन कामना पूर्ति। जय देव जय देव देवा हो देवा गणेशा लंबोदर गणेशा। ओम
มังกรมูรติ